สายพร้อมนะฮะสวัสดีคุณอาร์ตครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เจสวัสดีพี่ตังๆสวัสดีพี่แตงโมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอาร์ตครับโหเสียงดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยเสียงนุ่ม
เอออันนี้คือชื่อเรื่องเที่ยงคืนสี่สิบห้า
เที่ยงคืนสี่สิบห้า
ใช่ครับ
โอ้อันนี้เป็นเป็นประสบการณ์ของพี่อาร์ตเองปะ
อันนี้
อ่าใช่เลยครับประสบการณ์ตรงเลยครับคือเรื่องเนี้ยครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วครับตอนนั้นผมอายุประมาณสักสิบห้าสิบหกครับแล้วประจวบเหมาะกับว่าณตอนนั้นนะครับก็คือผมได้ย้ายบ้านจากอีกที่หนึ่งมาอยู่ในโซนของพระประแดงครับในจังหวัดสมุทรปราการฮะแล้วในช่วงนั้นนะครับด้วยความที่ย้ายมาที่นี่ใหม่ๆฮะก็มาเจอบ้านอยู่หลังหนึ่งซึ่งเขาขายเป็นบ้านไม้เก่าๆโทรมๆหน่อยครับอ่าพี่ๆทั้งสามท่านนะครับลองนึกภาพว่าเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวที่มีใต้ถุนนิดนึงสูงจากพื้นเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนได้ครับตรงบริเวณใต้พื้นบ้านนะครับก็จะมีขี้ดินขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วความยาวระหว่างบ้านนะครับก็จะประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ตู้คอนเทนเนอร์อ่าไม่ไม่ได้ใหญ่มากทีนี้ตอนที่ผมเข้ามาอยู่ครับด้วยความที่เราก็เป็นเด็กเนาะเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็มาอยู่กับพ่อกับแม่เหมือนปกติเนี่ยแหละฮะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นบ้านเก่าครับทำให้การจัดห้องอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่บ้านมันเก่าด้วยแล้วก็เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆครับการกั้นห้องก็เลยจะเป็นการแบบว่าเอาตู้มาวางกั้นห้องเอาไว้เป็นสัดเป็นส่วนว่าเออห้องนี้กินข้าวนะ
อืม
ค่ะ
อ่าห้องนี้คือที่รวมตัวกันอะไรทำนองนั้นซึ่งให้พี่ๆทั้งสามท่านนะครับลองนึกภาพแบบบ้านเก่าๆนะครับก็คือเป็นบ้านไม้ที่เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับสามารถมองทะลุเข้ามาในบ้านเราได้เลยเป็นบ้านที่เป็นไม้ติดกันเป็นซี่ๆอะครับเหมือนช่องระบายอากาศอะไรเงี้ยฮะอ่ะเราก็เข้ามาอยู่ด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้รีโนเวทอะไรก็เข้ามาอยู่ปุ๊บตัวผมเองเนี่ยจะอยู่โซนของด้านด้านซ้ายทีนี้อ่าพออยู่มาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งครับก็เริ่มมีเพื่อนแล้วประจวบเหมาะกับว่าผมมาชอบเตะบอลมากเลยเมื่อก่อนแล้วแถวๆนั้นนะครับแถวๆพระประแดงนะครับมันจะมีสถานที่หนึ่งเป็นเหมือนคล้ายๆลานกีฬามันอยู่ใต้ทางด่วนนะครับที่หนึ่งเลยอยู่แถวๆนั้นแหละครับก็ไปเตะบอลกับเพื่อนนี่แหละเกือบเกือบสามทุ่มก็เดินกลับมาที่บ้านบ้านผมเนี่ยจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือห้ามให้ผมเนี่ยกลับบ้านเกินหนึ่งทุ่มถ้ากลับบ้านเกินหนึ่งทุ่มเมื่อไหร่ฮะคือจะโดนแม่ตีแน่นอนโดน
เร็วเหมือนกันเนาะ
อืม
ด่าโดนตีหรือว่าโดนนำโทษอะไรก็ว่าไปซึ่งวันนั้นนะครับผมก็เตรียมใจไว้แล้วแหละยังไงถ้าเข้าบ้านมาสามทุ่มเนี่ยโดนโดนไม้เรียวหวดแน่นอนพอกลับมาถึงบ้านนะปรากฏว่าไม่โดนอะไรเลยไม่โดนตีแต่ว่าโดนให้งดข้าวเย็นแทนอ่ะด้วยความที่เราก็เป็นเด็กเนาะอ่ะไม่กินข้าวเย็นมันก็เรื่องธรรมดาแหละฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กินแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับก็อาบน้ำอาบท่าตอนนั้นเวลาประมาณสักเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วฮะก็เลยเข้าไปนอนในห้องของตัวเองโดยการนอนนะครับตัวผมเองฮะจะหันหัวออกไปทางหน้าบ้านหันไปทางไอ้ที่มันเป็นซี่ไม้หลายๆซี่อะครับที่เวลาคนเดินผ่านไปผ่านมาจะเห็นนะฮะหันหัวไปทางนั้น
ค่ะ
ทีนี้ด้วยความที่ผมไปเตะฟุตบอลมาเหนื่อยก็นอนหลับไปนะตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอนหลับไปจนกระทั่งนอนหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับปรากฏว่ารู้สึกตัวขึ้นมาเพราะว่ามีเสียงคนน่ะมาเรียกมีเสียงเรียกประมาณว่าอาร์ต อาร์ตเว้ย อาร์ต ซึ่งในขณะที่ผมกำลังหลับๆอยู่อะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเรานี่แล้วพอตาเริ่มจะลืมขึ้นมาได้แล้วครับก็จำได้อีกว่าไอ้เสียงเสียงเนี้ยมันเป็นเสียงของเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าแมนเจ้าแมนเนี่ยเขาจะมีนิสัยเวลาจะมาบ้านผมทุกครั้งอะครับเขาจะตะโกนเรียกมาแต่ไกลเลยเหมือนส่งสัญญาณมาให้รู้เลยอะครับว่ากูมาแล้วนะซึ่งผมก็จำได้ว่าเฮ้ยเนี่ยคือเสียงของเพื่อนผมนะที่ชื่อว่าแมนก็กำลังจะตะโกนออกไปว่ามีอะไรเพราะว่าได้ยินเสียงเนี่ยมายืนอยู่ตรงหน้าบ้านแล้วแต่ตอนที่กำลังจะตะโกนออกไปคำว่ามีอะไรครับประจวบเหมาะกับผมมาไปหยิบมือถือที่วางอยู่ตรงหัวนอนพอดีก็เปิดมือถือขึ้นมาพร้อมกับกำลังจะตะโกนว่ามีอะไรแต่พอเห็นเวลาบนมือถือปุ๊บผมตะโกนแค่คำว่ามิ แล้วก็รีบเก็บคำที่เหลือแบบเข้าลำคอไปเลยครับพี่เกมพอดูนาฬิกาในโทรศัพท์เนี่ยตอนนั้นมันเวลาประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีอ่าซึ่งมันก็มืดมากๆแล้วครับมันดึกมากแล้วก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยเพื่อนเราจะมาเรียกตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยหรอ
เออไง
คือไม่เคยมีประสบการณ์แบบเพื่อนมาหาตอนดึกๆอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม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 
ค่ะ เพราะสมัยก่อนมันก็คงแบบดึกมากๆเนอะแบบมืด
มันมืดแล้ว
อืมมืดไป
ไปแล้วอ่ะ
ว่าเที่ยงคืนสี่ห้านาทีคือคนเขานอนกันหมดแล้วอ่าฮะ
แล้ว สมัยก่อนคนนอนไวมาก
ทีนี้ผมก็เลยไม่ได้อ่าไม่ได้ตะโกนคำที่เหลือออกไปก็แค่ตะโกนคำว่ามิแล้วก็เก็บคำเข้าคอหมดเลยแล้วก็ได้แต่นอนฟังเสียงว่าคนที่มาเรียกเนี่ยจะเรียกอะไรต่อเขาก็ตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้านนั่นแหละว่าอาร์ต อาร์ตด้วย
อืม
อาร์ตเสียงก็เริ่มดังขึ้นดังขึ้นจนเหมือนกับว่าเรียกอยู่สักพักหนึ่งนะฮะเหมือนจากเสียงเรียกธรรมดาเนี่ยเริ่มกลายเป็นเสียงที่โกรธขึ้น อาร์ต อาร์ตด้วยกูรู้นะว่ามึงได้ยินกูอ่ะ
อืม
มึงอย่าทำเป็นไม่ได้ยินนะแล้วก็พูดวนซ้ำอยู่แบบนั้นนะฮะจากเสียงผู้ชายเนี่ยก็เริ่มดังเริ่มแหลมขึ้นเริ่มกลายเป็นเสียงที่สูงปี๊ดจนเป็นเสียงผู้หญิงไปแล้วอะฮะ
อุ้ย
ด้วยความที่ตอนนั้นผมก็กลัวมากก็เลยไม่รู้จะทำอะไรฮะก็เลยเอาผ้าห่มเนี่ย มาคลุมปิดตาไว้แล้วก็ปิดโทรศัพท์แล้วก็ได้นอนฟังเสียงอยู่แบบนั้นนะครับว่าเขาจะเรียกไปอีกนานขนาดไหนจนกระทั่งพอฟังเสียงไปได้สักพักหนึ่งครับปรากฏว่าผมเผลอหลับไปแล้วก็หลับไปได้นานเท่าไหร่ไม่รู้อีกครับพี่ๆก็คือพอหลับไปเริ่มรู้สึกตัวว่าเหมือนมีคนนะครับเดินขึ้นมาบนที่นอนในตอนนั้นขณะที่กำลังหลับตาอยู่นะครับด้วยความที่ที่นอนผมนะตอนนั้นนะฮะมันเป็นที่นอนประมาณสักหกฟุตเป็นที่นอนสปริงเวลามีคนที่เดินขึ้นมาบนที่นอนนะฮะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนมาเหยียบอยู่นะ
อืมอย่าบอกนะ
อืม
ซึ่งณตอนนั้นนะครับผมกำลังนอนหงายอยู่และในห้องก็ปิดไฟหมดเลยพอรู้สึกว่าเหมือนมีคนมายืนอยู่ตรงปลายเท้าเนี่ยก็พยายามจะลืมตาขึ้นมาดูว่าใครมามาเดินอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่มาดูหรือเปล่าพยายามจะลืมตาขึ้นมาดู แต่ตอนนั้นไม่รู้เป็นอะไรครับพี่ๆก็คือผมไม่สามารถที่จะลืมตาขึ้นมาดูได้ทำไม่ได้เลยทีนี้ด้วยความที่เป็นคนก็ไม่ค่อยได้กลัวเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับก็เลยลองจับสังเกตว่าคนที่ขึ้นมาบนที่นอนอ่ะจะทำอะไรต่อไปทีนี้ผมก็เริ่มจับสังเกตละเขาก็ขึ้นมายืนอยู่ตรงตาตุ่มด้านซ้ายก่อนแล้วก็เหมือนกับก้าวขามาที่เอวด้านซ้าย
อุ้ย
พอเดินมาที่เอวด้านซ้ายก็เริ่มไต่มาที่เอ่อหัวไหล่ด้านซ้าย
หมายถึงว่าเขาเหยียบลงบนตัวเราเลยเหรอคะหรือว่า
อืม
เหยียบข้างๆที่นอนครับคือตัวเนี่ยเอียงไป
อ๋อ
อ๋อนึกว่าเหยียบบนตัว
เลยฮะ
ก็คือมันยวบลงไปถูกไหมอาร์ต
เลย
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับแล้วทีนี้เขาก็เดินมาทางหัวไหล่ด้านขวาแล้วก็ลงไปที่เอวด้านขวาเหมือนเดินรอบๆ
โอ้โห
เดินรอบตัว
ตัวเราอย่างเงี้ยฮะ
เออเออ
ทีนี้ด้วยความที่เป็นเด็กวัยรุ่นก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยใครมาแกล้งคืออยากรู้ว่าเป็นผีหรือคนกันแน่ก็เลยลองฝืนใจตัวเองดูครับในเมื่อตัวขยับไม่ได้เนี่ยก็เลยค่อยๆขยับปลายนิ้วตัวเองก่อนเริ่มที่นิ้วอ่านิ้วด้านขวาค่อยๆขยับจากพวกนิ้วก้อยนิ้วนางอะไรเงี้ยค่อยๆลองกระดิกกระดิกดูเฮ้ยเริ่มกระดิกได้ก็ไล่มาที่มือเริ่มกระดิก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 เอามือก็ยังกระดิกได้ทีนี้พอมือเริ่มกระดิกได้ครับความคิดในหัวผมตอนนั้นมีอย่างเดียวเลยก็คือถ้าเกิดว่ามีคนมายืนข้างๆจริงๆอ่ะมือผมต้องไวกว่าขาเขาอยู่แล้วผมก็เลยตัดสินใจนับหนึ่งสองสามแล้วก็เอามือที่ขยับได้ครับคว้าไปที่ข้างๆตัวฟึบ
อุ้ย
เออมันก็ต้องเจอขาคนบ้างอะเนาะ
แต่สิ่งที่เจอคือมันไม่มีอะไรเลยครับพี่ๆมันเป็นพื้นที่ว่างเปล่าข้างๆเลยแต่สิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือไอ้รอยยุบตรงเอวข้างขวาครับยังอยู่แต่ควานไปแล้วไม่เจออะไรทีนี้พอควานไปไม่เจออะไรความรู้สึกต่อมาตอนนั้นก็คือว่าเหมือนมีเศษไม้กวาดนะครับที่มันหลุดออกมาจากก้านนะครับมันเหมือนมันมาโดนที่ใบหน้าเหมือนมาปัดปัดปัดตรงใบหน้าอย่างเงี้ยด้วยความที่มันคันมากผมก็เลยจะเอามือข้างที่ขยับได้เนี่ยแหละฮะมาปัดไอ้ก้านไม้กวาดที่อยู่บนหน้าแต่พอเอื้อมมือมาปุ๊บปรากฏว่ามันมาไม่ถึงหน้าครับพี่เกมมันมาติดอยู่ตรงหูด้านขวาเหมือนโดนอะไรบางอย่างกั้นเอาไว้ผมก็เลยค่อยๆเอามือที่ขยับได้เนี่ยนะฮะค่อยๆจับที่มากั้นไว้เนี่ยค่อยๆคำค่อยๆคำปรากฏว่าพอคำไปคำมามันเป็นแขนคน
อือหือ หืม
คือจับโดนไปเลยเหรอคะ?
เหมือนมีใช่ครับอ่าเหมือนมีแขนคนน่ะมาเท้าอยู่ข้างๆหูครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ผมก็
กดไว้อย่างนี้
อ๋อ
ประมาณนั้นฮะ
เออ
แล้วผมก็เลยค่อยๆเอามือครับค่อยๆไล่ขึ้นไปจากแขนเขาเนี่ยค่อยๆจับจับไป
โหใจ
โอ้
เรื่อยๆ
ใจอาร์ตทำด้วยอะไรวะ
แข็งแกร่งเนาะ
เออเออเออต่อต่อ
แข็งแกร่งจริง
พอจับไปอะครับเริ่มจับได้ว่าเป็นเป็นข้อศอกพอไล่ขึ้นไปอีกนิดนึงเริ่มเป็นหัวไหล่ทีนี้รู้แล้วว่ามันเป็นคนแน่ๆก็พยายามจะลืมตาอีกแต่ว่าลืมเท่าไหร่มันก็ลืมไม่ได้ทีนี้ความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามีไม้กวาดมาโดนหน้าเนี่ยณตอนนั้นเริ่มจะจินตนาการได้แล้วว่ามันอาจจะเป็นเส้นผมหรือเปล่า
เฮ้ย
พอนึกได้ว่าเป็นเส้นผมเนี่ยจากที่มันโดนแค่ปลายครับตอนนี้เหมือนเส้นผมอะมันลงมากองที่ใบหน้าแล้ว
อืม
จากโดนแค่ปลายเนี่ยเริ่มเหมือนมีผมมากองที่หน้าแล้วตอนนั้นจินตนาการอย่างเดียวเลยคือเขากำลังก้มมามองหน้าเราอยู่หรือเปล่าอะเส้นผมมันก็เลยลงมากองอะไรเงี้ย
โอ้โหแน่ละสิ ชัวร์
ทีนี้ผมก็แบบลองลองสวดมนต์ในใจนะครับก็สวดผิดสวดถูกอะฮะก็พยายามจะมั่วมั่วมั่วไปเรื่อยๆแล้วความรู้สึกต่อมาหลังจากที่รู้ว่ามีคนมานั่งอยู่บนตัวแล้วก็ก้มหน้ามาดูเนี่ยอันนี้ต้องอ่าขอโทษพี่ๆทั้งสามท่านแล้วก็คุณผู้ฟังด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะฮะ
อืม
ความรู้สึกตอนนั้นนะครับเหมือนเขาพยายามจะเอาร่องของหน้าอกของเขาอะครับ
อ่าฮะ
มากดที่ที่หน้าของผม
โอ้โห
อืม
ซึ่งความรู้สึกนะตอนนั้นคือมันมันใช่เลยครับว่าเป็นร่องหน้าอกแน่ๆแต่การที่เขากดอะครับเขาไม่ได้กดเหมือนว่าพยายามจะเหมือนมีเซ็กกับเรานะครับแต่ว่าคือกดเหมือน ให้เราหายใจไม่ออกแล้วก็ขาดใจตายณตรงนั้นเลยฮะคือผมรู้สึกว่าผมอึดอัดมากแล้วก็หายใจไม่ออกแบบสุดๆทีนี้ก็พยายามจะดิ้นนะฮะแต่ด้วยร่างกายมันเกร็งไปหมดแล้วฮะก็ทำเท่าไหร่มันก็ไม่หลุดจากตรงนี้สักทีอ่ะจนความรู้สึกสุดท้ายคือไม่ไหวแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าถ้าจะตายอ่ะก็ก็ให้ตายไปเลยคือไม่สู้อีกต่อไปแล้วฮะสู้จนเหนื่อยแล้วแต่ในตอนที่ผมกำลังจะหมดลมหายใจไปอะครับณตอนนั้นน่ะเหมือนได้ยินเสียงของคนคนหนึ่งดังมาจากอีกฟากหนึ่งของห้องเป็นเสียงของผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งครับพูดมาบอกว่าหนูอย่าไปทำเขาเลยลูก
อืม อืม
เขาไม่รู้เรื่อง ซึ่งคนที่อยู่บนตัวผมเนี่ยที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนกับเถียงคนที่ตะโกนมาจากมุมห้องอะกลับไปบอกว่ามันจะไม่รู้ได้ยังไงมันมาอยู่ตั้งนานแล้วไม่เห็นมันทำอะไรเลย
อะไรวะเนี่ย
เสียงยายแก่ๆก็พยายามจะพูดบอกเออหนูอย่าไปทำเขาเลยเขาไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วก็เหมือนเสียงสองเสียงเนี้ยครับตะโกนด่ากันแล้วก็เถียงกันอยู่ในห้องผมอะฮะเสียงมันดังมากกังวานมากจนเถียงกันอยู่พักหนึ่งก็เริ่มมีเสียงใหม่เกิดขึ้นมาเป็นเสียงของผู้ชายแก่ๆดังมาทางทิศทางเดียวกับคุณคุณยายคนนั้นเลยแต่ว่าเสียงของผู้ชายแก่ๆคนนี้ครับก็คือดูทรงพลังแล้วก็มีอำนาจมากๆก็พูดตะคอกมาบอกว่าถ้ามึงไม่ปล่อยเขาอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้ฮะก็คือกลัวเสียงนี้มากๆอะครับก็ค่อยๆเอาตัวเองอะดันดันออกมาจากตัวผมอะฮะความรู้สึกคือเหมือนเขาค่อยๆดันตัวเองขึ้นแล้วด้วยความที่ขาดอากาศหายใจนานนะครับก็เลยเหมือนเฮือกขึ้นมาแบบ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยครับสิ่งแรกที่ตื่นขึ้นมาที่จะทำเลยก็คือผมจับโทรศัพท์ก่อนเลยดูเวลาว่าตอนนั้นน่ะกี่โมงแล้วพอดูนาฬิกาอีกทีหนึ่งตอนนั้นเวลาตีห้าสี่สิบห้านาที
อื้อ
โอ้โฮ
ผมจำได้แม่นเลยก็เลยลุกตื่นเลยฮะออกไปซื้อพวกข้าวแกงตามร้านที่เขาขายตอนเช้าๆครับรอพระบิณฑบาตก็ซื้อของเก็บเศษเหรียญอะไรเก็บใส่กระเป๋าเสร็จปุ๊บก็มารอจนพระมาครับผมก็ใส่บาตรตามปกติรับพรรับอะไรเสร็จในขณะที่กำลังหันหลังเดินกลับฮะปรากฏว่าพระรูปที่ผมใส่บาตรนะครับท่านพูดมาลอยๆบอกว่าเขาแค่อยากให้ช่วยนะโยม
ฮือ
เออ อยู่ดี ๆ ก็ทัก
ผมก็เลยหันไปดูพระรูปนั้นแต่ว่าพระรูปนั้นก็คือเหมือนหันหลังแล้วก็เดินไปบิณฑบาตต่อที่อื่นแล้วครับผมก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะเรายังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยว่าเมื่อคืนเจออะไรมาทำไมท่านถึงรู้ทีนี้ก็กลับมาที่บ้านนะก็เดินมาจะถึงหน้าบ้านตัวเองอยู่แล้วครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ไปซื้อข้าวแกงมาก็จะมีพวกเศษเหรียญเศษอะไรเงี้ยอยู่ในกระเป๋าผมก็เลยล้วงกระเป๋ากะว่าจะเอาไอ้เศษเหรียญน่ะมาใส่กระเป๋าแต่บังเอิญตอนที่กำลังจะใส่กระเป๋าอะครับมันมีเหรียญสิบเหรียญหนึ่งมันกระเด้งหล่นพื้นแล้วมันก็กระดอนเข้าไปใต้บ้านซึ่งตรงใต้บ้านนะครับอย่างที่บอกก็คือมันเป็นขี้เลนผมก็เลยด้วยความเสียดายตังค์เนาะก็เลยมุดไปที่ใต้บ้านแล้วก็ไปเห็นว่าไอ้เหรียญที่มันจมครึ่งหนึ่งไอ้ตอนกำลังเอื้อมมือไปหยิบไอ้เหรียญสิบนั้นนะครับปรากฏว่าข้างๆกันฮะพี่ๆมันมีรูปปั้นนางรำตัวหนึ่งครับที่ที่อยู่ในศาลนะฮะหัวมันปักขี้เลนอยู่ครับผมก็งงว่าเอ้าทำไมรูปปั้นมันมาปักขี้เลนอยู่อย่างนี้อ่ะก็เลยก้มไปเก็บขึ้นมาถัดไปอีกไม่เกิน
อืม อือฮึ อืม
สี่ห้า เมตรนะครับมีรูปปั้นอีกสองรูปหัวปักขี้เลนเหมือนกันแล้วผมก็เลยไปเก็บขึ้นมาลองเอามาล้างน้ำล้างอะไรดูปรากฏว่าอีกสองรูปที่เหลือเนี่ยก็คือเป็นรูปปั้นตากับยายในศาลเลย
ว่าแล้ว ตา ยาย เออ
ทีนี้ผมก็เลยลองมาปะติดปะต่อเรื่องราวดูครับว่าจริงๆแล้วที่เสียงที่ผมได้ยินในคืนนั้นนะฮะว่าบอกว่าอย่าไปทำเขาเลยเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยแล้วผู้หญิงที่มาบอกว่ามันมาอยู่ตั้งนานแล้วทำไมมันไม่เห็นทำอะไรเลยอะน่าจะหมายความว่าเขาอยากจะให้ผมช่วยเขาออกมาจากขี้เลนหรือเปล่า
อืม
อืม
ทีนี้ด้วยความที่เราก็เจอของแบบนี้อยู่ใต้บ้านนะครับด้วยความที่เป็นคนศาสนาพุทธนะฮะก็เลยเอารูปปั้นสามรูปเนี้ยไปไว้ที่วัดแล้วก็กลับมาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อกับแม่ฟังว่าเนี่ยเจอแบบนี้แบบนี้มาพ่อกับแม่ก็เลยถือโอกาสว่าอ่ะในเมื่อเราเพิ่งย้ายบ้านเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำพิธีหรือว่าทำบุญบ้านอะไรเลยก็ถือวิสาสะแบบทำบุญบ้านไปเลยทีเดียวก็แล้วกันแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขาไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่เคยเจอวิญญาณสามตนนี้เนี่ยมาให้เห็นอีกเลยครับพี่ๆ
ทุกวันนี้ยังอยู่บ้านหลังนั้นอยู่ไหมฮะ
อ่าทุกวันนี้ยังอยู่บ้านหลังนี้อยู่ครับแต่ว่าจะ renovate ใหม่หมดแล้วครับ
อืม
แต่ก็คือไม่ได้เจอทั้งสามทั้งสาม
ตนเหรอ
ตนแล้วกันไม่เจอทั้งสามตนแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าจะมีเหตุการณ์แบบว่าแปลกๆอื่นๆที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสามตนนี้
อา
มามาให้ได้สัมผัสครับแต่ว่าจะมีแบบอย่างอื่นค่อนข้างติดมาในไลฟ์ที่ผมไลฟ์ใน YouTube ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ
อืมหมายถึงกำลังไลฟ์ไลฟ์อยู่แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
คือบ้านที่ผมอยู่ครับมันจะเป็นบ้านที่อยู่ติดๆกันฮะ
อา
แล้วตัวผมเองอะครับต้องออกตัวก่อนว่าผมเป็นคนไม่มีเซนส์ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าหน้าบ้านของผมอะครับจะเป็นคนเหมือนคล้ายๆคนเล่นของหน่อยเป็นของเขมรอ่าเป็นของกัมพูชาอย่าง
เออ
อื้อฮือดุ
เงี้ยฮะ ซึ่งเขาก็จะมีลูกศิษย์อะไรเงี้ยมาไหว้ทุกวันที่มีการปล่อยของหรือว่า
ไอ้หยา
อ่าลูกศิษย์ผ่านไปผ่านมาก็จะมามาไหว้ที่หน้าบ้านแต่ไม่ใช่สำนักนะครับเป็นแค่อาจารย์เฉยๆส่วน
อืม
อันนี้มี มีผลกระทบอะไรกับ
ทาง ครับครับ
คุณ
อาร์ต
อาร์ตไหมคะ?
ไม่ไม่มีครับแต่ว่าทุกวันเวลาที่เป็นวันปล่อยของครับมันก็จะมีเรื่องแปลกๆอาทิเช่นแบบว่าเวลาไลฟ์อยู่ก็จะมีเสียงแว่วๆเข้ามาในไลฟ์บ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นเสียงประมาณไหนอะคะ
อืม
แชตเขาบอกบ้างไหมคะ?
เอ่อบางทีก็เป็นเสียงเหมือนผู้หญิงร้องไห้บ้างเสียงผู้ชายอือฮึอาฮะอะไรแบบเนี้ยก็มีครับ
ก็น่าจะเกี่ยวแหละเนาะอยู่ย่านเดียว
ครับแล้วก็
อืม
เดียวกัน
ครับแล้วก็หลังบ้านครับเป็นคนเล่นของเหมือนกันอินเดียครับ
ของอินเดีย
ใช่ครับเป็นเหมือนอ่าของพราหมณ์อะไรพวกเนี้ยครับ
เอออาร์ต
ซึ่งบ้านผมอะอยู่ตรงกลางเลยครับ
โอ้โหแล้วอยู่แต่เราก็อยู่ได้ใช่ไหมมันก็ก็ก็ยังไม่ได้มีอะไรมากระทบกับเราอะเนาะ
น่ากลัวมาก เราไม่ ไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขาด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับไม่มีครับไม่มีครับ
ดีค่ะ ดีค่ะ